เด็กๆเข้ามาดูแปลงที่ดินค่ะนะคะ น้องพอสน้องโมเดล น้องไอเดียค่ะ มาดูแปลงที่ดินมาอยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็ตื่นตาตื่นใจกับธรรมชาติ เพราะว่าคุณแม่พามาค่ะคุณแม่หนิงพามาดูแปลงที่ดินก่อนนะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินแบ่งขายผ่อนได้สดได้พิกัดองครักษ์ของ 22 นะคะ ที่ดินของเรานะว่าราคาถูกแล้วก็สวยมากค่ะคุณลูกค้านะคะ คุณแม่หนิงพาเด็กๆมา เพราะว่าอยากให้เด็กๆได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็มาดูแปลงที่ดินกันนะคะ น้องไอเดีย น้องพอสแล้วก็น้องโมเดลนะคะ คุณแม่กับคุณยายอยู่ทางนู้นค่ะนะคะ มาดูแปลงที่ดินกัน พิกัดคลอง 22 องครักษ์นครนายกนะคะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรค่ะ คุณแม่หนิงรีบเข้ามาดูก่อน เพราะว่าจริงๆ เราให้คุณลูกค้าดูวันที่1ที่2แต่คุณแม่หนิงอยากจะมาดูเร็วๆ แล้วก็พาเด็กๆมา เด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจได้มาอยู่กับธรรมชาติ มาเห็นทุ่งนา มาเห็นทุ่งนาแล้วก็บอกว่ามาเห็นควายสนุกสนานนะ เด็กๆน่ารักมากค่ะนะคะ ที่ตรงนี้ยังเป็นธรรมชาติค่ะนะอากาศดีมากค่ะคุณลูกค้านะคะ สาวน้อยสองสาวน้องไอเดียน้องโมเดลน่ารักที่สุด ตื่นเต้นมาก เด็กๆไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่นอยู่กับธรรมชาติเด็กในเมือง มาเห็นทุ่งหญ้าทุ่งนาเห็นควายก็ตื่นเต้นค่ะคุณลูกค้า ที่นี่นับว่าเป็นธรรมชาติใกล้กรุงค่ะคุณลูกค้านะคะ ซื้อเก็บไว้มีแต่กำไร เพราะว่าในอนาคตอีกไม่นานก็จะมี ถนนเขาเรียกว่าเป็นทางด่วนที่มาจากรามอินทราเข้าถึงนครนายกก็คือพิกัดไม่ไกลจากที่ดินเรามากคุณลูกค้าซื้อไว้ตอนนี้นะว่าถูกมากเพราะในอนาคตที่ดินทุกแปลงเราราคาพุ่งหมด แล้วก็ที่ดินของเราให้ราคาโปรโมชั่น คือราคาต่อตารางวาไม่ถึง 2,000 คือเริ่มต้น 1,500 บาทเนี่ยเฉพาะวันที่ 3 วันเดียวค่ะคุณลูกค้า เฉพาะวันที่คุณลูกค้าจองวันที่ 3 วันเดียว หลังจากวันที่ 3 ไปแล้วทุกแปลงเราขึ้นราคาหมดค่ะ ขึ้นราคาเป็นตารางวาละ 500 บาท ต่อตารางวาค่ะ จาก 1,500 ก็เป็น 2,000 ค่ะคุณลูกค้า
ออกมาอย่าไปใกล้มันนะลูก ออกมาค่ะ
เด็กๆมีความสุขกับธรรมชาติค่ะคุณลูกค้า เห็นงูด้วยค่ะนะคะ ค่ะคุณลูกค้าสอบถามมาได้ค่ะ หน้าจอมาสบายใจ 062-157-4449